สวัสดีวันนี้เราก็มาอยู่ที่ Chocolate Ville นั่นเอง เย้ แล้วเราก็มากับตะแดนอลินอิน คุณแม่และน้องปาง ก็ช็อกโกแลตวิวจะอยู่แถวแถวเกษตร ใช่จะอยู่แถวแถวเกษตร ก็จะเป็นอารมณ์แบบเป็นสวนอาหารอะไรประมาณแบบนี้ก็ทุกคนสามารถมาเที่ยวได้โดยการพิมพ์ใน Google เลยว่าช็อกโกแลตวิวย้ำกันอีกทีว่าช็อกโกแลตวิวสามารถพิมพ์ได้เลย และที่นี่มีน้ำตกด้วยตะแดนเย็นมากอากาศเย็นมากคือแบบอยู่ตรงนี้แล้วแบบเย็นมากๆย้ำกันอีกทีว่าที่นี่คือช็อกโกแลตวิวช็อกโกแลตวิวพิมพ์ใน Google ได้เลยนะย้ำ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 เพราะว่าแบบว่าอยากให้มากันมาก เพราะว่าสถานที่ถ่ายรูปนี้สวยมากแล้วก็แบบเยอะแบบเยอะมาก สัมภาษณ์ความรู้สึกมาที่นี่ครั้งแรกรู้สึกไงบ้าง
สวยเหมือนได้มาดิสนีย์เลย
ก็หลังจากที่เราตระเวนถ่ายกัน มันก็ใช้เวลาระยะเวลาประมาณ 2 ชั่วโมงกว่า ก็คือเรามาตั้งแต่บ่าย 3:50 กว่าๆเนี่ย จนตอนเนี้ยคือจะ6 โมงแล้ว ก็คือครบทุกสถานที่ และตอนนี้เขากำลังเปิดไฟกันอยู่ บรรยากาศดีมากและสวยมาก บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
ดีค่ะ
ดีมากใช่ไหม โอ้โหและตอนนี้ ที่ช็อกโกแลตวิวได้ทำการเปิดไฟแล้ว วิวสวยมาก สวยมาก สวยกว่าตอนที่ไม่เปิดไฟอีกอ่ะ เนี่ย สวยมาก ถ้าแบบถ่ายรูปออกมาแล้วนะก็แบบมันเหมือน feel ที่แบบว่าอยู่แบบเมืองนอกอะไรอย่างนี้เลยแบบ ต้องมานะทุกคนต้องมาช็อกโกแลตวิว search ใน Google search ใน Google เลยช็อกโกแลตวิว นี้เราก็กำลังจะกลับแล้วกับบรรยากาศกลางคืนที่อากาศเย็นมาก เย็นแบบเย็นมากแล้วก็ดีมาก <laughs> เพื่อนได้แต่เงียบเออใช่ไหม เออแต่ว่าวิวถ่ายรูปเนี่ย เพื่อน confirm ว่าเยอะใช่ไหม เห็นไหมเยอะมากทุกคนชวนมานะที่ช็อกโกแลตวิวบ๊ายบาย